อย่าทิ้งนะคะเราเอามาได้กระถางปลูกต้นไม้ไอศครีมนะคะที่เหลือ
เราก็มาปลูกต้นไม้ กล่องไอศกรีมแบบนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูที่เราปลูก พลูด่างนะคะ ไว้ใน กล่องไอศครีมวอลนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ กล่องไอศครีมนะคะ ซึ่งเรา DIY ไว้แบบนี้นะคะ เอาพลูด่างมาปลูกไว้แล้วก็เอาตะข่ายนะคะ เอาตะข่ายทำเหมือนเป็นหูตะกร้านะคะ แล้วก็เอาพลูด่างปลูกไว้แบบนี้ แล้วก็แต่งเขาด้วยดอกไม้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ เพื่อนๆกันดูตอนนี้นะคะเขาแตกกอใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ สวยน่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามใบใหญ่สมบูรณ์เลยนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่คือที่เราปลูกไว้ในกระถางที่เรา DIY ไว้ก็คือกระถางไอศครีมบอลนะคะ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆกลับไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ ตอนนี้งอกงามเจริญเติบโตได้ดีเลยค่ะ วันนี้เอามาให้เชยชมกันเลยละค่ะ สวยน่ารักมากเลยละค่ะ ตอนนี้นะคะ สวยเลยละค่ะค่ะ เพื่อนๆดูมุมไกลนะคะ ดูมุมไกลก็สวยน่ารักเลยค่ะ เราสามารถปลูกพลูด่างนะคะ ในวัสดุอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ อันนี้เราใช้ไอศครีมนะคะ กล่องไอศครีมค่ะ มาเจาะก้นนะคะ เพื่อเป็นที่ระบายน้ำนะคะ แล้วเราก็ปลูกเขาไว้ในกล่องไอศครีมแบบนี้ค่ะ ก็สวยเก๋ไว้แต่งสวยเลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกมุมหนึ่งนะคะ เราปลูกเดฟไว้ในกล่องไอศครีมวอลด้วยเช่นกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะคะ ชิ้นงานที่เรา DIY กล่องไอศครีมวอลไว้นะคะ เพื่อนๆกันนี่ค่ะ ที่เราเจาะก้นไว้แบบนี้นะคะ เจาะก้นไว้แล้วก็นะคะ เอาเชือกมาถักเป็นที่แขวนไว้แบบนี้นะคะ เอาเชือกมาถักเป็นที่แขวน แล้วเราก็แต่งด้วยดอกไม้ขวดน้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็หาต้นไม้ที่มีในสวนเรานะคะ เป็นต้นเดฟนะคะ ตอนนี้เขาแตกยอดใหม่แล้วนะคะ ต้นไม้สวยๆน่ารักเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่เรา DIY ไว้ กระถางนี้ก็สวยน่ารักเลยเลยค่ะ เรา DIY แบบนี้นะคะ ก็คือใช้กล่องไอศครีมวอลที่เหลือใช้นะคะ เรากินไอศครีมเรียบร้อยแล้วเราก็เอากล่องไอศครีมนี่แหละค่ะ มาปลูกต้นไม้สวยๆเก๋ๆไว้แต่งสวน แบบนี้ก็สวยน่ารักเลยค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นลักษณะของไอศครีมนะคะ เราก็จะมีไว้2ต้นนะคะ แบบนี้ค่ะ ปลูกพลูด่างแล้วก็ปลูกเดฟไว้แบบนี้นะคะนี่ค่ะก็สวยน่ารักค่ะค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากแต่งสวนนะคะ ชอบในการแต่งสวนนะคะ หาวัสดุที่เหลือใช้นะคะ วัสดุที่เหลือใช้ที่อยู่ในบ้านเรานะคะ มาแต่งเป็นกระถางปลูกต้นไม้น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะสวยเก๋มากเลยนะคะนี่ค่ะ เราจะมี2กระถางแบบนี้นะคะ เป็นกระถางพลูด่างและกระถางเล็กแบบนี้ค่ะ ก็สวยน่ารักไว้แต่งสวนสวยๆเลยแหละค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะกล่องไอศครีมวอลแบบนี้นะคะกล่องไอศครีมลักษณะแบบนี้นะคะเราก็สามารถปลูกต้นไม้อะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีอยู่ที่บ้านเรานะคะ อันนี้เรา DIY ลักษณะแบบนี้ไว้นะคะ ก็จะสวยเก๋เลยแหละค่ะ เพื่อนๆลองทำตามกันได้เลยนะคะกล่องไอศครีมวอลกินแล้วเหลือใช้นะคะ เราจะเอาไปใส่ของใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้นะคะ หรือจะเอามาปลูกต้นไม้ก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดมีเยอะแล้วนะคะ แล้วก็มาปลูกต้นไม้แบบนี้จะสวยเก๋น่ารักเลยนะคะค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ